ดู แม่น้ำเจ้าพระยา ป๊าดดกคักดกแน่ นี่เอาถุงมาแล้วสิเก็บ พริกขี้หนูสวน ดู อันนี้คือมันเกิดเองนะคะเนี่ย ป๊าดดกคักดกแน่ ไปเก็บแล้วนะจ๊ะ ขอไปเก็บก่อน เอาถุงมาแล้วเนี่ย สวัสดีพี่น้องป้องปาย โอ้โห พริก พาชมก่อน ไม่มีใครมาเก็บเลยหรือไงเนี่ย พริกขี้หนูสวน ดกมาก โอ้ย ไม่มีคนมาเก็บเลยเหรอ ทำไมเยอะขนาดนี้เนี่ย แต่ไม่ได้มา2 อาทิตย์ อันนี้คือมันเกิดเองนะคะ มันเกิดเองธรรมชาตินะ มันมีเมล็ดพันธุ์มันก็เกิดเอง เสียดายมากเลยอะ สงสัยไม่มีคนมาเก็บ แต่จะเก็บไปไว้กิน ดกมาก สุกเต็มต้นแล้วด้วย ดู เต็มไปหมดเลยอะ ไม่มีใครมาเก็บเลยเหรอ แต่พริกนี่มันเก็บแบบว่านานมากนะ ใช้เวลานาน <laughs> กว่าจะเก็บได้ เราเอาถุงมาด้วยนะ มันเกิดเองนะคะเพื่อนๆ มันคงเมล็ดพันธุ์แบบนี้แหละ มันก็ร่วงลงไป ดู เยอะแยะมากมาย เก็บมือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่ง ตามสไตล์ต่าย ดู ให้พี่น้องดู โอ้ยปวดหลังแล้วอะ เห็นปวดหลังอะมันเป็นป่าเห็นไหม นั่นน่ะ มันเป็นป่า แล้วด้านนู้นก็จะเป็นแม่น้ำเดี๋ยวให้ดูด้านหลังต่ายยืนอยู่นะ จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา โอ้ย เดี๋ยวไปให้ดูไปดูที่ริมแม่น้ำกัน ติดริมแม่น้ำก็มี ดกดก <laughs> นี่ ก็จะเป็นริมแม่น้ำแบบนี้นะคะนู่นมี2ต้นไปดูกัน เนี่ยจ้ะนี่ต้นหนึ่งเห็นปะ ดกมากแล้วไม่มีคนมาเก็บเหรอสงสัยมากเลย ไม่มีใครมาเก็บเหรอ หรือว่าน้ำมันท่วมเหรอ สงสัยน้ำเพิ่งลงเขาก็เลยยังไม่มาเก็บกัน นะ ดูช่วยดูหน่อย โอ้ย สะออน ดู เนี่ยติดแม่น้ำเลยเห็นไหม โอ้ย สะออนเก็บยังไงหมดเนี่ย เก็บยังไงหมดเนี่ย โอ้เก็บไปขายก็ได้นะเนี่ย แพงนะอันเนี้ยพริกอันเนี้ยซื้อในตลาดนี่20 บาทนิดเดียว เนี่ยเก็บได้แค่นี้แหละ นี่อีกต้นหนึ่ง มีอีกต้นหนึ่งต้นเล็กๆเองเนี่ย ดูสิ โอ้ย นั่น พี่น้อง ปลาก็ตุ้มตามตุ้มตาม โอ้ย นั่น เห็นไหม โอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ โอเคค่ะ ขออนุญาตนั่งเก็บก่อน เนี่ยเก็บได้แค่นี้แล้วเมื่อกี้พูดไปเก็บไปดูสิ ยังได้ตั้งเยอะเลยเก็บมือเดียวด้วย โอเคค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ